บทที่สิบเอ็ด อีกครั้งหนึ่งมีภิกษุชื่อเต๋าชวง มากราบเรียนถามท่านภิกษุดอกบัวพ้นน้ำว่า ผมได้บวชมานานถึงยี่สิบพรรษาแล้ว ได้อ่านพระไตรปิฎกเกือบจะจบหมดแล้ว แต่ยังสงสัยยังจับใจความในพระไตรปิฎกไม่ได้ โดยเฉพาะคำว่าพุทธะและธรรมะนั้น มีความหมายอย่างไรที่ถูกต้องแน่นอน ถามครูนี้ตอบอย่างหนึ่ง ไปถามครูโน้นพูดไปอีกแบบหนึ่ง ยิ่งถามยิ่งจะงงงสงสัยมากขึ้นไปอีกทุกทีครับพระคุณเจ้า ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำตอบว่า พุทธะแปลว่าตรัสรู้ด้วยตนเองและปล่อยวางความยึดถือ ส่วนธรรมะแปลว่าไม่ปรุงแต่งและต่อเติมธรรมชาติ หลักธรรมคำสอนทั้งหมดของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกทั้งฝ่ายมหายานและเถรวาทนั้น ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการบ่งระบุให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเท่านั้นเอง ถ้าท่านรู้และหมดสิ้นความสงสัยปัญหานี้เมื่อไหร่แล้ว เมื่อนั้นแหละ ท่านก็จะเริ่มรู้จักพระพุทธศาสนาที่แท้จริงกันที